It's buried in my soul, like California gold.
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการลอกสีนะครับ ลอกสีง่ายๆนะครับโดยใช้นี่นะครับหรือใครอยากเอาไปทำตามนะครับยาลอกสี ATM นะครับตามนี้เลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราเทน้ำยาให้ทั่วนะครับแล้วสีมันจะ ลอกออกแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจขัดนะครับ เราซื้อน้ำยาลอกสีมาลอกออกได้เลยนะครับ นี่นะครับเราทาให้ทั่วเลยนะครับ แต่ข้อแนะนำนะครับควรมีถุงมือนะครับถ้าโดนมือแสบนะครับ นี่ครับสีจะบวมขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ดูมันเดือดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้คลิปของเรามันได้ตัดไปนะครับเดี๋ยวเราถ่ายต่อเลยนะครับ นี่นะครับสีก็จะลอกออกแบบนี้เลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่เกียจขัดสีนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ เราลอกสีถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกทีนะครับ เดี๋ยว มารอดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ ก็ลอกสีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าสีเก่าเขาทำมาหนานะครับมันเป็นสีรองพื้นนะครับ อันนี้สีดำเมื่อกี้เราลอกออกหมดแล้วนะครับทีนี้ต่อไปนะครับก็จะมาทำการขัดสีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลอกออกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่ยังไม่ผ่านการทำสีมาก็ลอกออกก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะครับ เห็นเนื้อชิ้นงานจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวมาทำสีให้ดูนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามไปเลยนะครับ ว่าชิ้นงานจะออกมาประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู EP ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ